เฮ้สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับทรายอีกแล้วนะ วันนี้เนี่ยทรายจะพาเพื่อนๆนะคะ มาชมร้าน <coughs> Second Hand Shop นะคะ ที่ดังที่สุดในตัวเมืองโกโกล่าตอนนี้นะคะ ที่คนโกโกล่าเนี่ยนิยมเข้ามากที่สุดตอนนี้นะจ๊ะ ร้านนี้นี่นะคะเขาก็จะชื่อว่าไอกากโกเนกิปุโตรินะคะ ก็เป็นร้านที่ปิดทำการวันจันทร์นั่นเอง แล้วก็เขาก็จะเปิดเสาร์อาทิตย์ด้วยนะ ก็เป็นร้านมือสองที่ค่อนข้างใหญ่แล้วก็ทรายเอาภาพเก็บมาไม่หมดนะคะ แต่ว่าก็เอามาตัดต่อให้มันเป็นอะไรที่ดูง่ายๆ แล้วก็คนจะได้ไม่เบื่อนะคะ ก็ประมาณนี้นะ แต่ว่าก่อนเข้าเรื่องนะคะทรายต้องขอบพระคุณเพื่อนๆที่เข้ามากดติดตามแล้วก็กดคอมเมนต์ให้ทรายนะ ก็ทำให้ทรายเนี่ยมีกำลังใจทำคลิปต่อไป ยินดีต้อนรับทุกคนที่เข้ามาในช่องทรายนะคะ ฝากช่องเล็กๆของทรายด้วยนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เขาก็จะมีหลายโซนมากเลยนะคะ ในห้างหรือว่าในฮอลล์นี้ก็มีของเยอะแยะเลยนะ เป็นอะไรที่ดูแล้วไม่เบื่อแล้วก็เดินดูได้เป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยนะคะ เพื่อนๆก็มีของเกี่ยวกับหิ้งพระพวกของตกแต่งบ้านมีรูปปั้นพระมีอะไรหลาย ๆ อย่าง คือแบบธูปอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีเทียนหอมมีพวกดูสิมีพวกก้อนหินที่เขามีชื่อของเขาด้วยนะคะ เป็นก้อนหินที่มีความเชื่อด้วยนะคะ เพื่อนๆก็จะมีประมาณนั้นนะ ก็จะเป็นหลายสีหลากหลาย แล้วเขาก็จะมีชื่อบอกด้วยนะคะ ก็คนที่ชอบดูไพ่นะคะ หรือว่าพวกเด็กวัยรุ่นเนี่ยเขาก็จะชอบเก็บสะสมหินพวกนี้กันนะ ก็เป็นอะไรที่เป็นคริสตัลที่สวยด้วยนะคะ ดูสิ หลากหลายสีเนาะ อันนี้ก็เป็น hand soap นะคะ หรือว่าเป็นสบู่ล้างมือนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ตรงนั้นก็แคชเชียร์ทางขวามือ แล้วก็มีพวกไอศครีม มีขนมขายดูสิแคนดี้แลนด์นะคะ เขาก็ค่อนข้างเข้าใจจัดกันนะ ก็แบบอยู่ตรงประตูด้วยแล้ว location นี่คือแบบเด็กๆ คงวิ่งมาซื้อขนม หรือว่ามาเอาขนมกันตรงนี้รัวๆเลยนะคะ ก็เป็นมีขนมอเมริกานะ แล้วก็มีขนมแปลกๆ ที่ทรายยังไม่เคยชิมด้วยนะ ก็ร้านมือสองนะคะเพื่อนๆ ในเมืองโกโกล่าเนี่ยก็มีอยู่ 6 ร้านนะ แล้วร้านนี้ก็เป็นร้านที่นิยมมากที่สุดนะคะ ที่ทรายเนี่ยได้อ่านในรีวิวมานะ ก็แล้วก็ถามเพื่อนๆด้วยแหละ เอาจริงๆอะแบบเรารู้จักคนเยอะเนี่ยคะเขาก็จะชอบเอาเสื้อผ้าเนี่ยมาที่นี่นะ เพราะว่ามันขายได้ง่ายกว่า แล้วก็ขายได้ดีกว่านะ ก็เป็นร้านที่กว้างแล้วก็เก็บภาพเอามาไม่หมดจริง ๆนะคะ เพื่อนๆก็อยากจะบอกว่าคนฟินแลนด์แล้วก็พวกเด็กวัยรุ่นเนี่ยชอบเข้าร้านมือสองกันมาก ๆเลยนะ เพราะว่ามันประหยัดแล้วก็อยู่ในยุคที่ประหยัดอะไรก็ประหยัดไปก่อนนะคะ ก็ประมาณนี้นะ ก็จะมี ร้านเขาก็จะมีโต๊ะนะคะ โต๊ะรวมทั้งหมดเนี่ยทรายจำไม่ได้นะ แต่ว่ามีอยู่ 200-300 200 หรือ 300 โต๊ะนะคะ ในนี้ก็เยอะมาก เยอะจริงๆนะ แล้วก็เสื้อผ้าเด็กเนี่ยค่อนข้างเยอะ แล้วก็คนฟินนะคะ เขาก็จะชอบซื้อเสื้อผ้าของเด็กเนี่ยมือสองเนี่ยมาใส่กันนะคะ เพราะว่าเด็กเนี่ยโตค่อนข้างเร็วนะคะเพื่อนๆ ก็จะวันนี้เนี่ยทรายก็พยายามดูนะคะ แต่ว่าเอาจริงๆเรามาถ่ายนะคะ เราไม่ได้ดูไปด้วยนะคะ เดี๋ยวไว้วันหลังเดี๋ยวเราจะมาแบบมาดูเอาจริงจังอะแต่ว่าอันนี้ก็ราคาเขาก็ไม่แพงมากนะคะ มันก็จะมีหลายโต๊ะนะ บางโต๊ะเนี่ยก็ประมาณ 50% นะคะ บางโต๊ะเขาก็จะประมาณ 20-30% เขาก็จะมีเขียนไว้นะ ตอนที่ทรายมานะ คนก็เยอะอยู่นะคะ เพื่อนๆพยายามแบบถ่ายไม่ให้ติดคน อันนี้ก็เป็นห้องที่สามารถลองเสื้อผ้าได้นะ เขาก็จะมีห้องหรือว่าพวกของเฟอร์นิเจอร์นะ อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งน้อยนะ พวกเฟอร์นิเจอร์ส่วนมากเสื้อผ้าจะเยอะมาก ก็มีโต๊ะของเด็กมีอะไรแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือเลิกงานมาก็มาเก็บภาพเลยนะคะ ก็สู้ๆนะ ก็ได้เห็นเสื้อผ้า อันนี้ก็จะเป็นต่างหูน่ารักน่ารักนะคะ อันนี้เขาก็จะชอบคนฟินแลนด์นะคะ เขาจะชอบงานฝีมือมากเลยนะคะ ก็จะชอบถักปักร้อยอะไรแบบนี้ ก็ในร้านจะประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆก็จะเป็นร้านที่สบายหูสบายตา แล้วก็ไม่รกไม่แบบว่าแบบ คือเขาจัดร้านได้สวยมากเอาจริงๆนะคะ ก็ตรงนี้เราจะเข้าโซนวินเทจแล้วนะคะ ก็มีพวก tea นะคะ มีพวกชา แล้วก็มีของที่แบบว่าเกี่ยวกับวินเทจวินเทจนะคะ แล้วก็มีพวกกางเกงยีนสวยๆนะเพื่อนๆ มีพวกหมวกอะไรแบบนี้วัยรุ่นเนี่ยเขาจะชอบอะไรประมาณนี้กันนะคะ ของผู้ชายเยอะมากเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะมีพวกกางเกงยีนสวยๆทั้งนั้นเลยนะ ก็ร้านนี้นะคะ ชื่อว่าร้านไอกาโกเนะกิรปุโตรินั่นเองนะ ที่ทรายอยากจะพาเพื่อนๆเนี่ยมาชมร้านมือสองในเมืองโกโกล่าหรือว่าเมืองเล็กๆของประเทศฟินแลนด์นั่นเองนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ทรายด้วยนะ แล้วก็คอมเมนต์เอาไว้ด้านล่างนะคะ เพื่อนๆอยากให้เพื่อนๆเนี่ยมาแสดงความคิดเห็นกันนะ ก็อันนี้ของที่เราได้มาวันนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ อย่าลืมกด subscribe ไปด้วยนะ Heippa.